ที่บ้านเหรมินิมอลมันก็พุดพุทอะมาเหมือนการปล่อยวางอะทำบ้านโล่งๆอย่างเงี้ยบ้าปะเอางี้มาลองจินตนาการดูว่าไอห้องที่มันลกๆกันอยู่เนี่ยกลายเป็นห้องโล่งๆกว้างๆมีพื้นที่ใช้สอยอะไรที่ไม่ใช้ก็ทิ้งไงทิ้งทิ้งดินี่มันยุคพวกเรานอะเว้ยเจนแซดเราเว้ยมึงห้องนี้พวกเราอยู่แต่สิบขวบงเล็กเหมือนเดิมเลย้องบอกว่าห้องแม่งเล็กแม่งเล็กจริงเลยสายรแล้วต้องทำไงวะ มึงดูอะไรเนี่ยรายการจัดบ้านอะแม่งบอกถ้าหยิบของชิ้นไหนแล้วไม่โดนก็ทิ้งๆให้เรียบเลยแต่แบบกูจับอะไรแม่งสปาร์กจอยหมดเลยวะ่ะกูจอดให้ไหมล่ะดีดนิ้วครั้งเดียวห้วับทั้งห้องเลยสิ่งพิมพ์ตายหมดแล้วมึงโหไวหวานว่ะเครื่องกรอวิดีโอเชี่ยไม่ได้ยินคำว่ากรอนานสัตนี่กล้องแฟนเก่ามึงมะเนี่ย นี่มึงคุยกับเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะสามปีที่แล้วกูก็ทิ้งเขาแบบเหมือนหยิบของใส่ถุงดำอ่ะแล้วก็ทิ้งไปเลยไม่ได้บอกลาอะไรเลยทิ้งคนอะมันไม่เหมือนทิ้งของนะเว้ยลวอทเดอร์ฟารนกเงกลับมาไหมเนี่ยเรากลองมาคืนพี่เอ็มเราขอโทษที่เราหายไปนานขอโทษที่เราไม่เคยบอกลา เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะเ,เราดีใจที่เจอเธอแต่เราด่าอะไรอ่ะค่อเหมือนได้ย้อนเวลาเลยนะงนเเป็รื่อตอนนั้นก็ดูเป็นรูปธรรมดาเนาะตอนนี้กลายเป็นลํำค่าขึ้นมาเลยแค่ออยากจะข ือกูมีหัวใจแล้วใช่ไหมมึงกูถึงรู้สึกอย่างนี้เนะนี่ยจนนี่มีแฟนเราเกิดลืมไปแล้วไม่ความสุขแค่ไน